ยายจิจะมีเรื่องมาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง ยายจิน่ะเว้าเกริ่นๆ ให้พี่น้องฟังนั่นล่ะ อยู่คลิปของหมอประเทืองเนาะจ้ะ ที่ลงไปเมื่อสักพักนี่เนาะจ้ะ ลงเสร็จแล้ว ส่งเข้าช่องแล้วจ้ะ แต่ยายจิจะละเว้าให้ฟังเด้อจ้ะเด้อว่า งวดมื้ออื่นนี่ งวดวันที่ 10 นี่จ้ะ เพิ่นกะคือว่าแหละ ยายจิกะไปเจออาจารย์ที่เพิ่นทำสูตรหวยอีกท่านหนึ่งจ้ะ อันนี้น่ะแม่น เขาก็บอกว่าแม่น ยายจิเขาเคยได้ยินว่าแม่น แต่ยายจิก็ยังบ่มั่นใจว่าแม่นแบบไหนจั่งซี้นะจ้ะ แต่ก็รู้อยู่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่า บอกยายจิแหน่เด้อ ว่าวันที่ 8 ให้ 3 กับ 4 เด้อ ให้หาใส่เลย ไม่ปักหลัก เพิ่นให้มา 3 กับ 4 เมื่อวาน เพิ่นว่าบ่ให้ปักหลักพี่น้อง ให้หาใส่ หาคู่ใส่ เพิ่นได้แค่นี้ แต่แม่น เพิ่นว่าซี้แหละ เข้าทุกงวด เพิ่นว่า แต่เพิ่นจะให้ 3 กับ 4 เนี่ย เพิ่นจะให้ไปจนฮอดเลขหวยไทยเลยพี่น้อง ว่าสูตรของแกน่ะ ทำครั้งเดียวก็ได้ถึงหวยไทย เหมือนกับอาจารย์ อันนี้คล้ายๆ กับอาจารย์คนสารคาม อาจารย์คนสารคามนะ ถ้าสมมติว่าแกให้วันศุกร์ วันฮานอย วันเสาร์เนาะจ้ะ อาจารย์คนสารคามก็จะให้แนวทางชุดเดียวนะ ให้เล่นวันอาทิตย์ด้วย ก็จนถึงวันจันทร์ อันนี้ก็เหมือนกัน อาจารย์นี้ก็เหมือนกัน ให้ 3 กับ 4 จนกว่าจะถึงหวยไทยออก ถ้าหวยไทยออกเสร็จแล้ว เขาถึงจะปล่อยอีก คือเขาจะเอาหวยไทยที่ออกแล้วนะ มาทำสูตรพี่น้อง มาคำนวณจากหวยไทยมาเป็นหวยลาวพัฒนา เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้อง มีอาจารย์คนนี้แหละแปลก ที่ยายจิฟังมาแต่ละอาจารย์ แต่ละอาจารย์นะ ส่วนมากเพิ่นจะ ลาวก็คือลาว แม่นบ่พี่น้อง เอามาคำนวณนะ ที่ออกไปแล้วนะ ไทยก็คือไทย แต่อาจารย์นี่นะ เอาหวยไทยมาทำเป็นหวยไทย แล้วก็เลยถึงหวยลาวเลยจ้ะ สูตรเพิ่นนะ คำนวณทีเดียวแล้วเลยจ้ะ ถึงหวยไทย ถือว่าหวยไทยน่ะ ออกวันที่ 1 ออกวันที่ 1 ออกวันที่ 1 ใช่ไหมคะ พอออกวันที่ 1 ปุ๊บ แกก็จะทำสูตรแล้วทีนี้ ทำที่มันทำสูตรปุ๊บ ทีนี้แกก็ได้มาสองตัว แกจะได้สองตัวทุกครั้ง พอได้มาสองตัว ในสองตัวนั้นแกก็จะให้มีว่าแนวทางลาวนะมีกี่วัน ถึงจะ ถึงมีกี่วันถึงจะไปถึงหวยไทยวันที่ 16 เพิ่นก็จะให้เล่นมาเล่นมา ตัวสองตัวนี่แหละ แต่ก็ไม่ทำอีกนะ ก็สองตัวนี่แหละก็ทำ แกก็จะให้เล่นจันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ จนกว่าจะถึงหวยไทยวันที่ 16 พอถึงหวยไทยวันที่ 16 แล้วปุ๊บ แกก็จะทำใหม่ คุยกันมื้อนี้จ้ะพี่น้อง คุยกันเป็นชั่วโมงมื้อนี้นั่งคุยกัน แกบอกว่า แกก็จะทำสูตรบวกลบคูณหารเนาะ คำนวณสูตรปุ๊บ พอหวยไทยออกปุ๊บ แกก็จะให้เล่นลาว จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ เล่นไปจนกว่าถึงหวยไทยวันที่ 1 มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยจ้ะ แกจะให้เลย คือแกจะ ลางคนบ่เชื่อ ยายจีก็บ่เชื่อจังซี่แหละพี่น้อง ไม่เชื่อแก เพราะว่ายายจีบอกว่า อะไร เป็นหยังคือสิออกแต่ตัวเดียวเจ้าแท้ แต่เหมือนแกให้ 4 นะ แกให้ 4 มาตั้งแต่หวยไทยออก เมื่อกี้ออกอะไรนะ หวยไทยนะออกนะ 481 นะ แกก็มาคำนวณปุ๊บ แกก็ให้ แกก็ทำได้ 34 แกก็จะให้ 34 34 นั่นแหละ ยายจีน่ะบ่เชื่อพี่น้อง เพราะหยัง เป็นหยังคือสิบ่คำนวณงวดต่องวดคือหมู่เขา คืออาจารย์อื่นจังซี้นะ ยายจีก็เลยบ่ค่อยเชื่อ ยายจีก็เลยบ่สนใจ พอแกก็เลยเดินมาหายายจีมื้อนี้นะ นั่งอยู่ ยายจีนั่งกำลังทำกับข้าวหรืออะไร ทำที่จะรับแขกให้เขาอะเนาะ ไปช่วยงานนะ แกก็เดินมาหา แกบอกว่า จะเอาบ่ อยากลงช่องบ่ แกบอกนี่นะ ที่แกอยากบอก แกว่าบางทีแกจะหยุดให้ ยายจีก็ว่าถ้าว่าจะหยุดให้นะ สอนยายจีได้บ่ แกบอกสอนไม่ได้ เพราะแกน่ะมีสูตร และแกก็มีคาถา คาถาก่อนทำน่ะมีคาถาพี่น้อง ท่องหลายคาถาอีก โอ้ย คาถาปีสังน้อย อีพ่อใหญ่อัน อาจารย์เกียงเอ้ย เพิ่นชื่อเกียง พ่อใหญ่เกียงเอ้ย เจ้าภาษาอันคาถาอีหยังของเจ้าน่ะ เจ้าก็มาเขียนให้ยายจีเบิ่งแหน่ มาบอกแหน่ ยายจีก็สิท่องคือกันก็ได้ ถ้าให้สูตรมายายจีก็ออยเพิ่นเนาะจ้ะ อยากได้สูตรนำเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่ ให้ไผบ่ได้คาถานี่นะ เพิ่นว่า โอ้ย จะแม่นขี้ถี่เนาะ ยายจีว่า ขี้ถี่ก็คือหวงนั่นแหละพี่น้อง ขี้ถี่สูตรกับหวงสูตรก็คำเดียวกันเด้อพี่น้อง ประโยคเดียวกันเด้อจ้ะ ความหมายอันเดียวกัน สุดท้ายแล้วเพิ่นก็บ่บอกพี่น้องเอ้ย ออยอย่างใดก็บ่บอก เพิ่นก็เลยว่า เออ 3 กับ 4 ยายจิก็เลยหาโอกาสจะมาลงเด้บัดนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า หยุดเด้อ หยุดเด้อ ข้อยบ่อยากดัง เพิ่นว่า โอ้ย มันดังอีหลีน่ะเถาะ ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ เพิ่นว่าบ่ได้เด้ เพิ่นว่า ถ้าข้อยดังนี่ต้องมี เจ้าต้องตอบแทนข้อยเด้ เพิ่นว่า เออ ถ้ามันถูกอีหลี ดังอีหลีก็สิตอบแทนอยู่ดอก ยายจิว่า แต่นี่ยายจิก็ตอบแทนมาแล้วจ้ะ ยายจิบ่ได้ให้เพิ่นหลายดอก ยายจิให้เพิ่น 50 บาท <laughs> ยายจิว่าบ่ได้ บ่ได้ ยายจิให้เจ้าดังในช่องยายจิซะก่อน ยายจิว่ายายจิน่ะให้เพิ่น 50 บาทพี่น้อง บ่ได้หลายดอกให้นะ ลาวก็บ่ได้ว่าหยังเลยล่ะพี่น้อง ให้ 50 ลาวก็เอา ยายจิว่าบ่ได้ ข้อยหาก็สิลงช่อง หาเจ้าผิดเด้ ข้อยก็เสียเงินถิ่มซื่อๆแหละ ยายจิว่า เพิ่นก็เป็นอันนี้แหละ เพิ่นก็เป็นหลานเขยนี่แหละพี่น้อง แต่ยายจิได้ยินมานานแล้ว ยายจิบ่สนใจแกซื่อๆ เพราะว่ายายจิบ่เชื่อว่าเป็นหยังเลขอันเฮ็ดออกมาแล้ว ทำออกมาแล้วสูตรน่ะ เป็นหยังมีสองตัวน่ะ คือสิเว้าแต่ตัวเดียวแท้ คู่เดียวใน 34 34 อยู่นั่นน่ะ ให้วิ่งเลย 34 นะ สองตัวนี่ไม่มา บางทีมาสองตัว บางทีก็มาตัวหนึ่ง ไม่เคยพลาด แกบอกนะ ยายจิก็โอ้ย บ่เชื่อดอก อาจารย์อื่นเขายังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แม่นบ่จ้าพี่น้อง เลขวิ่งนั่น เพิ่นอีหยังสิตัวเดียวอยู่ ยายจิว่าดอก เออ เพิ่นว่า ถ้าเจ้าบ่เชื่อนั่น ข้อยอุตส่าห์ย่างมาบอกเจ้าเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า ข้อยสิลงช่องเด้อ เอาชื่อเจ้าลงช่อง โอ้ย จะแม่นข้อยบ่อยากดังเนาะ เพิ่นว่า ถ้าเจ้าเอาข้อยลงช่อง ข้อยบ่ให้เจ้าดอก เพิ่นว่า ยั่วไปยั่วมาไปจั่ง ออยไปออยมาไป เออ ลงก็ลงจ้ะ เพิ่นว่า เออ ยายจิให้เพิ่น 50 บาท เพิ่นว่า เออ ลงก็ลง สิแม่นอยากได้เงิน 50 บาทพี่น้อง ยายจิให้ไป 50 บาท พี่น้องนี่ อะ จั่งใดก็แลกเปลี่ยนเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดอยากได้ของเพิ่นลงให้เอฟซี ยายจิน่ะ เอาเด้อ เปิดตัวครั้งแรกเด้อพี่น้อง ยายจิจะบอกเปิดตัวใหม่ ก็มันก็บ่ใหม่ดอกจ้ะ สำหรับช่องยายจิเอาลงช่องน่ะคือตัวใหม่จ้ะ ที่จริงเพิ่นก็เก่ามานานแล้วจ้ะ เพิ่นก็ดังอยู่แล้วจั่งซี้นะ คนถูกนำเพิ่นหลายๆเด้อจ้ะ เรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิลางเทื่อถาม เอามาแต่ไสได้เลขน่ะ เอามานำผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น เอานำลาวหั่นล่ะ แต่ยายจิบ่สนใจ เปิดตัวใหม่ อ.เกียง อ.เกรียง จั่งใดน้อ เดี๋ยวยายจิเขียนถืกอยู่บ่พี่น้อง ตัวนี้บ่พี่น้อง แม่นอยู่บ่พี่น้อง โอ้ยเนาะ อ.เกียง ชื่อเกียง อ.เกียง อ.เกียง ให้โชคเนาะพี่น้อง เอาให้โชคเลยแหละเนาะพี่น้อง นามสกุลเพิ่นน่ะยายจิจะตั้งให้เด้อ อ.เกียงให้โชคเนาะพี่น้อง อ.เกียงให้โชค พอให้โชคเสร็จเนาะ วันที่ 10 เนาะ อ.เกียงให้โชควันที่ 10 เมยอ 2567 เด้อพี่น้อง เด่นวิ่งรูด ก่อนสิลงเอาเท้าความตัวก่อนเนาะพี่น้องว่าได้มาแบบใดเนาะ เพิ่นหวงสู่สุดยอดเด้อพี่น้อง เด่นวิ่งรูด เพิ่นให้ 3 4 ให้ 3 กับ 4 เด้อพี่น้อง 3 กับ 4 บนล่าง ไม่ปักหลักนะคะ โอ้ย ยายจีว่าบ่ปักหลักมันก็หลายโตเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าจังซี่แหละ ออเกียงเอ้ย ไม่ปักหลัก อ่ะ เปิดตัวเพิ่นใหม่เนาะจ้ะ เพิ่นก็จนว่าลูกชายเพิ่นเลยว่า พ่อ อ่ะ ไปเปิดสำนักนะพ่อ ทำห้องใหม่นะพ่อเนาะ กั้นตรงนี้ เพิ่นว่า กั้นตรงนี้เนาะพ่อเนาะ ห้องนะ เด็กน้อยเนาะ หลานเพิ่นมันบอกเป็นเด็กน้อยคุมื้อนี้มันบอกเก่ง เปิดเลยตา เพิ่นว่าทั้งลูกชายหล่าเพิ่นเนาะ กันลูก แล้วก็เป็นหลานก็คือของลูกของลูกชายหล่าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ตา เปิดสำนักใหม่เนาะตาเนาะ กั้นห้องหน้าบ้านนี่แหละ ตาก็เปิดสำนักใบ้หวยเนาะตา ตาให้หวยเขาถูก มันว่า หลานเพิ่นน่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ เปิดตัวเพิ่นใหม่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลุ้นเบิ่งเด้อจ้า ถ้าแม่นบ่เชื่อกะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง จ้า มีหยังก็โทรหายายจีเด้อจ้า ถ้าถูกใจเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้อง ยายจีนั่นเฮ็ดจั่งใด ยายจีก็หามาให้พี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นคุยกัน ยายจีก็ย่างไปจอบไปซ่อมเอาพี่น้อง จอบกับซ่อมแม่นหยังล่ะพี่น้อง ไปด้อมๆ มองๆ สินะพี่น้อง จอบกับซ่อมก็หมายความว่าภาษากลางก็ด้อมๆ มองๆ อยากได้ของดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยายจีนะ จักคักบ่คักพี่น้อง ก็อยากมาให้พี่น้อง เห็นผู้ใดเว้าหยังพี่น้องเอ้ย ยายจีนะ อยู่บ่ได้ วันที่ 10 นะจ๊ะ เปิดตัวใหม่วันที่ 10 วิ่งรูดเด้อจ้ะ 3 กับ 4 อ่ะ ออเกียงเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องรู้จักเปิดตัวเพิ่นเด้อจ้ะ จ้า ขอบคุณเด้อ ออเกียงเอ้ย ที่จั่งใดออยไปออยมาก็ให้ยายจีลงช่องเนาะจ้ะ แต่กี้เพิ่นบ่ให้ลง เพิ่นบ่อยากดัง เพิ่นว่าเพิ่นอาย เพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ให้ลง แล้วก็ขอให้เอฟซีมีโชคเด้อจ้า วันที่ 10 เปิดตัวใหม่นะจ๊ะ ลองดู ลองดูพี่น้องเอ้ย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจีแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ